รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันชิงช้าสวรรค์ปีที่8ที่เข้มข้นทุกสัปดาห์ โดยในช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์พบกับ โรงเรียนสุดท้าย โรงเรียนวัดโสมนัสจากกรุงเทพมหานคร
ยงขลุ่ยครวญหวนมากับลมที่สะอื้นฟื้นระทม
และในช่วงชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์เป็นการพบกันระหว่าง
สี มองสวยสำรวยเลิศล้ำอาชีพประจำจะเปลี่ยนแค่ตักน้ำ
บุคลิกหน้าตา คือฟ้าส่งมาแล้วเพราะสมบูรณ์แบบมากครูจะรอชื่นชมนะครับ
พบกับ
เจริญลาภเจริญย
นี้ โชว์
ศเจร
ให้เต็มเต็มไม่ตัดเลยครับ
ิญวัย
โรงเรียนที่ 5 ที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมฤดูฝนปีที่ 8 ได้แก่
ชิงช้าสวรรค์มาแล้วจ้ากับช่วงแรกชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันประถมคอนเทสต์ปีที่2เทอม3กติกาการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ทั้งหมด12โรงเรียนเราจะทำการแข่งขันค้นหาเพียง2โรงเรียนที่ทำคะแนนสูงสุดโดยในแต่ละสัปดาห์โรงเรียนใดที่ทำคะแนนได้สูงสุด2อันดับแรกก็จะได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับที่1และ2ตามลำดับหากโรงเรียนใดสามารถทำคะแนนได้มากกว่าก็จะได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์เบียดโรงเรียนที่นั่งอยู่ตกรอบไปซึ่งโรงเรียนที่ต้องตกรอบกลับบ้านไปก่อนก็จะได้รับทุนการศึกษาโรงเรียนละ 10,000 บาทและเมื่อการแข่งขันครบทั้ง12โรงเรียนโรงเรียนใดที่ยังสามารถรักษาตำแหน่งบนบัลลังก์ว่าที่แชมป์อันดับ1และอันดับ2ไว้ได้ก็จะมีสิทธิ์เข้าไปแข่งขันกันในรอบชิงแชมป์ประจำเทอมซึ่งแชมป์ประจำเทอมจะได้รับถ้วยรางวัลชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์จากทางรายการโดยเพลงที่ใช้ในการประกวดจะเป็นเพลงที่ทางรายการกำหนดให้ และในเทอมนี้อยู่ในรูปแบบโจทย์เพลงเฝ้ารักและคิดถึงซึ่งเป็นเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการรอคอยและผู้ที่ให้เกียรติมามอบรางวัลให้แก่แชมป์ประจำเทอมนี้ได้แก่อาจารย์วิไลพนมอุปนายกสมาคมนักแต่งเพลงแห่งประเทศไทย2สมัยเจ้าของผลงานเพลงเสน่ห์ลูกทุ่งพร้อมทุนการศึกษา 50,000 บาท ส่วนรองแชมป์ประจำเทอมจะได้รับทุนการศึกษา 20,000 บาท และโรงเรียนใดสามารถฝ่าฟันจนได้เป็นสุดยอดแชมป์เยาวชนชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์จะได้รับทุนการศึกษา 100,000 บาทและรองสุดยอดแชมป์จะได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาท
และก็พิเศษสุดๆค่ะ โรงเรียนที่เป็นแชมป์แล้วก็รองแชมป์ประถมคอนเทสต์นะคะ จะได้รับทุนการศึกษาจากคุณตันภาสกรนาทีนะคะ เพิ่มอีก1เท่านะคะ โดยโรงเรียนที่ชนะจะได้รับเพิ่มอีก 50,000 บาทเป็น 100,000 บาท ส่วนรองแชมป์ก็จะได้เพิ่มอีก 20,000 บาทเป็น 40,000 บาทค่ะ
โอ้โห
ก็ต้องขอขอบคุณคุณตันมากๆนะครับและจากการแข่งขันอย่างเข้มข้นที่ผ่านมาทั้ง 11 โรงเรียนตอนนี้เรามาทวนคะแนนบนบัลลังก์กันสักนิดครับโดยบนบัลลังก์อันดับหนึ่งที่นั่งอยู่อย่างเหนียวแน่นมาถึง 6 สัปดาห์ด้วยกันนั่นก็คือโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองทำคะแนนไว้สูงถึง 9.70 คะแนน และที่ตามอยู่ในอันดับที่ 2 โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศ กับคะแนนที่ทำไว้ได้ 9.35 คะแนนครับและตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของโรงเรียนสุดท้ายกับโรงเรียนวัดโสมนัสจากกรุงเทพมหานครครับ
ถ้าพร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนโสมนัสจากกรุงเทพมหานครกับบทเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนางค่ะ
แว่วเสียงขลุ่ยคะนึงจิตคิดถึงเจ้า ใจคอยเฝ้าเพ้อหาทุกคราค่ำ เสียงต้นไผ่ปลิวไหวใจชอกช้ำ จิตครวญคร่ำฝากเพลงนี้ถึงคนไกล เสียงครุยครวญหวนมากับลมที่สะอื้นฟื้นระทมกล้ำกลืนฟื้นคมใจเหงา ครุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดร้อนไม่ตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากรอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้าไปเป็นดารังสูงส่ง พี่คอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเลิงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวภายครางเขาลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวจูบพื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง คุยบรรเดงเจ้ารับฟังเพลงพี่บางกรอยเอ้ยอย่าระดังหนุ่มเดิมบางสุพรรณหลงคอย
น้องๆมายืนตรงนี้เลยกับพี่ เรียบร้อยแล้วแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐกรคล้ายจินดาชื่อเล่นชื่อน้องเนม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3/1มาเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนวัดโสมนัสครับ
เนมมาครั้งแรกเป็นยังไงพี่อยู่อยากรู้ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนิดเดียวครับ
ตื่นเต้นนิดเดียว
โกหกอ่ะ
มือเย็นใช่ไหม
มือเนี่ยเย็นอย่างกับน้ำดูดิ
โอ้โห เย็นจริงๆเย็นเจี๊ยบเลยนี่เนมเคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนไหมครับ
ก็ไม่เคยครับเพิ่งร้องครั้งแรกครับ
เรายากไหมเอ่ยยากไหม
นิดเดียวครับ
อย่างนิดเดียว
ตื่นเต้นนิดเดียวยากนิดเดียว
แต่นิดเดียวอย่างนิดเดียว
แดนเซอร์ก็มีความสามารถพิเศษค่ะ
ค่ะ
เขามีทีเด็ดนะมาโชว์
มีอะไรคะมีอะไรมาโชว์
มีท่าเด็ดมาโชว์เหรอคะ
อ่ะ
กี่คนลูก หมดเลยอ้าวโชว์ทั้งทีมเลย
หมดนี่เลย มีท่าประมาณว่าถ้าขอคะแนนบ้างงั้นเถอะ
ทั้งหมดเลย ต้องดนตรีด้วยเปล่าลูกเอาดนตรีด้วยนะ
อ่ะมาค่ะ
เดี๋ยว โอ้ย
ไม่เลิก
ดนตรีเบาไปแล้วยังไม่เลิกอีก
ไม่เลิก
พ่อคุณเอ้ยช่วงล่างดีจริงๆ
เดี๋ยว โอ้โห
โอ้ยไอ้หนูเอ้ยขอกำลังใจเลยลูกน้องเนมขอกำลังใจพี่น้องทั่วประเทศเลยค่ะ
ขอกำลังใจแบบเอาทำท่าเมื่อกี้ด้วยขอกำลังใจด้วย
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมครับขอบคุณครับ
เน้นขอบคุณ พี่ฝนจ๋า
โอ้โหเอวดีเหลือเกิน
สามขวัญนะสามขวัญ
ไม่ได้ถามเรื่องเอวค่ะถามเรื่องร้องค่ะ
ฮะ อ๋อเหรอคะ แหม ฝนเรียกคะแนนได้เยอะเลยนะเนี่ย วันนี้นะครับน้องเนมน่ารักมากสดใสเป็นเด็กสมวัยนะครับคะแนนความน่ารักสมวัยนี้โอ้พี่ฝนให้แบบให้เต็มเลยนะคะทุกคนน่ารักสมวัยกันหมดเลยแล้วก็เพลงที่เลือกที่ได้มาเนี่ยเป็นเพลงที่ยากด้วยเป็นเพลงที่ยากมากแล้วก็น้องเนมไม่ผิดคีย์เลยนะครับอ๋อน่ารักมากๆเลยแต่สิ่งที่พี่ฝนเป็นห่วง นั่นก็คือขึ้นจมูกเยอะเลยน้องเนมครับนะครับ พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว มันขึ้นอย่างนี้เลยลูกการร้องขึ้นจมูกเนี่ยมันก็ง่ายครับมันง่ายมันทำให้ลื่นไหลไปได้ง่ายแต่มันจะไม่ไพเราะนอกนั้นยังไม่มีอะไรมากมายแล้วก็มีอักขระนิดหน่อยที่มีสับสนนะครับบางทีก็ได้รอเรือ บางทีก็ไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้เรียกคะแนนได้เยอะๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับครูเบิร์ตค่ะในเรื่องของโชว์ค่ะครูเบิร์ตค่ะ
ในเรื่องของโชว์ก็ พูดข้ามมานิดนึงนะเต้นดีนะครับเต้นละเอียดเดียวประทับใจดีนะครับชอบเครื่องประดับศีรษะที่เอางอบมาผ่าครึ่งแล้วทำบานออกเป็นดอกไม้มีตะกร้อสานมีอะไรเนี่ยดูดีดูได้บรรยากาศของท้องทุ่งดีนะครับเก็บผมเรียบร้อยดีต้มหูเสื้อก็โอเคชอบความยาวกระโปรงที่เขา fitting มาพอดีนะครับทำให้เต้นแล้วไม่เป็นอุปสรรคเลยดูดีทีเดียวนะครับแต่ตัวนักร้องน้องเนมนี่ตัวใหญ่ไปหน่อยเสื้อทำให้ดูหลังค่อมนะครับอาจต้อง fitting กว่านี้แล้วมันดูมันเป็นก้อนมันยับไปหน่อยอะครับ พอไหมพอพี่จุ๋ยดึงแล้วดูดีขึ้นเลยไหน
เล่นกล้ามหรือเปล่า
อ๋อดูตัวใหญ่นะดู แล้วก็ถ้า
ตัดไม่เผื่อโตค่ะครูค่ะ
<laughs> หลังค่อมไปหน่อยเวลาชุดมันจะดูให้นั่นเราต้องสง่าถ้าแนบตัวแล้วมันจะดูเพรียวกว่านี้นะครับแล้วก็ในส่วนเต้นนี่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับคือทุกคนมีอารมณ์เพลงนะครับแล้วก็มีเทคนิคดีแต่มีบางคนที่บางท่าทำท่าอาราเบสยกขาข้างเดียวแล้วเซอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องดูจังหวะด้วยว่าองศาเราได้แค่ไหนไม่จำเป็นต้องยกสูงเลยคือยกให้ได้ท่าแล้วพอแล้วค้างไว้พออันนี้พอมันเซแล้วมันทำให้เราเสียจังหวะไปนิดนึงนะครับองศามือองศาขาอะไรดีหมดเลยใช้ได้ทีเดียวนะครับโดยรวมแล้วนะครับก็เป็นเด็กกรุงเทพที่มีหัวใจลูกทุ่งอย่างเต็มเปี่ยมเลยครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ เหลืออีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ ดังนั้นผลคะแนนของโรงเรียนนี้ เราจะไปลุ้นกันช่วงหน้านะคะ ว่าโรงเรียนไหนนะคะ จะได้ไปชิงแชมป์กับโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจากจังหวัดอ่างทองสักครู่เดียวค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง อิชิตันกรีนที
และโรงเรียนวัดโสมนัสจากกรุงเทพนะครับทำคะแนนไปได้
ยาเพียแคม ทำใจพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ สบู่เบนเน็ต C&E เชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์กันต่อครับกับการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ปีที่2เทอม3ซึ่งตอนนี้เราแข่งขันผ่านไปแล้ว11โรงเรียนโดยโรงเรียนที่นั่งเหนียวแน่นบนบัลลังก์อันดับที่1ตอนนี้ก็คือ
ที่คิดถึงเธอ
โรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองกับคะแนนที่ทำไว้สูงถึง 9.70 คะแนน และบนบัลลังก์อันดับ2นั่นก็คือโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศจังหวัดนครปฐมกับคะแนนที่ทำไว้ 9.35 คะแนนและในช่วงที่แล้วก็ผ่านไปกับโรงเรียนสุดท้ายนั่นก็คือโรงเรียนวัดโสมนัสจากกรุงเทพมหานครตอนนี้เราไปร่วมลุ้นคะแนนพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผมคะแนนอยู่กับมือผมแล้วแต่ที่แน่ๆโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนนั้นเข้าไปรอชิงอยู่แล้วแต่จะชิงกับโรงเรียนอะไรเท่านั้นนะครับระหว่างโรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศกับโรงเรียนวัดโสมนัสจากกรุงเทพนะครับเราต้องมารอลุ้นคะแนนกันนะครับ และโรงเรียนวัดโสมนัสจากกรุงเทพนะครับทำคะแนนไปได้8.40 ครับโอ้โห ไม่ผ่าน เป็นนั้นว่าเราได้คู่ชิงแน่นอนอยู่แล้วเลยนะครับบัลลังก์ที่1บัลลังก์ที่2
ไม่ผ่านเข้ารอบลูกน้องเนม ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรครับ ผมได้มายืนที่นี่ก็ดีใจแล้วครับ
โอ
นี่
้
เก่งมากเลย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนมอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ
พูดไม่ออกแล้ว
คุณครูก็ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้วันนี้มาเชียร์ไหมคะคุณพ่อคุณแม่ อยู่ไหนเอ่ยคุณพ่อแม่คะ
นู่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
คุณแม่ให้กำลังใจน้องหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะถึงจะมาที่รายการนี้แล้วไม่ได้ขึ้นไปนั่งบัลลังก์ที่หนึ่งหรือว่าที่สองแต่ว่าลูกชายได้มาอยู่ตรงนี้ก็ขอขอบคุณครูโต้แล้วก็คุณครูทุกคนพร้อมด้วย ทุกท่านที่อยู่ในรายการนี้นะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ แต่จริงๆแล้วกว่าจะผ่าน 12 โรงเรียนมาได้นะคะโอ้ต้องฝ่าฟันกันมาเยอะแยะเลยนะคะเอาละค่ะไม่เป็นไรค่ะวันนี้ค่ะโรงเรียนวัดโสมนัสจากกรุงเทพมหานครนะคะก็รับทุนการศึกษาจากมาม่าชุดเครื่องนอนโตโต้จักรยาน
เรามีการคัดเลือก
LA แล้วก็รถยนต์เชฟโรเลต 10,000 บาทค่ะ
ค่ะ
แล้วกลับมาใหม่นะลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กลับบ้านกันเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่
ไปฝึกฝนใหม่เนาะเก่งมากเลย
ครูไม่คิดว่าครูมาแข่งขันนะครับครูได้มายืนตรงนี้ครูคิดว่าทุกคนได้รู้จักโรงเรียนวัดโสมนัสครูประทับใจครับ
และตอนนี้เราก็ได้ 2 โรงเรียนเข้าไปแข่งชิงแชมป์ประจำเทอม 3 ปีที่ 2 กันแล้วล่ะครับ โดยโรงเรียนแรกโรงเรียนเทศบาล 1 วัดต้นสนจังหวัดอ่างทองกับคะแนนที่ทำไว้สูงถึง 9.70 คะแนน และโรงเรียนที่ 2 ได้แก่โรงเรียนวัดไร่ขิงสุนทรอุทิศจังหวัดนครปฐมกับคะแนนที่ทำไว้ 9.35 คะแนน สัปดาห์หน้าอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองโรงเรียนกับการแข่งขันชิงแชมป์ประจำเทอมรอบ battle กันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดแต่ตอนนี้พักกันสักครู่ครับ
วิญญาให้พี่เป็นบ้าคลั่งตา